สวัสดีตอนเช้าค่ะแม่แม่ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงจะเจ็ดโมงแล้วนะคะ เออจักจักจักโมงละตอนนี้เราก็มาดูที่ที่ซื้อไว้นะคะ นี่นะคะ ที่ของอิหลากอะ ประมาณหนึ่งไร่นะคะ อันนี้ก็ขุดสระเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่สางเฮียนจ้า นู่นปู่อยู่นู่นนะคะ แม่แม่คนไหนถามหาปู่ปู่ยังอยู่กับอีหลาอยู่นะคะ นี่ ขุดสระแล้วด้วยจ้า อันนี้เป็นที่ของอีหลานะคะ แถวนี้ แต่ว่าตรงนี้นี่จะเป็นที่ของเอ่อ ยายยุ่นยายยุ่นซื้อด้วยกันค่ะ จริงที่ที่ตรงนี้จะเป็นสองไร่ ก็เลย แบ่งกันคนละไร่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่สนับสนุนอีลามาตลอดนะคะ ตอนนี้อีลาได้ซื้อที่แล้วนะคะ บ๊ายบาย
พลอยคิดหอดทุกคนอยากกลับ กับของมือสัญญากัน ปีหน้าผมและปีเธอไปมาของคนเก่ามาไหวขาดมาจากผมเอาคุณโตขอรักสูงน้องมองหัวใจมาพี่ชายมาต้องใจน้ำนองท้องละมันเปียกปันวันหัวอันว่าพี่น้องมาทักเป็นดัง แม่นั่งมองเจ้าอายบ้านทักอายเคยเป็นพยานไหลลงและมานานแสนนานไหลลงและมานานแสนนานคนในการการขับสีขจรคนในการการละพักสีขจรวิงวอนอย่าจอจากลาประเด็นจะไปเจ้าลงเรือลอยคิดฮอดสาวแม่จักหน่อยคิดฮอดสาวแม่จักหน่อยแดดสามร้อยไอลอยข้ามมาแดดสามร้อยไอลอยข้ามมา รักกันไปละนานแสนนาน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 รักรักรักกันไปละนานแสนนานสองบาลบาลาสไทยสองบาลบาลาสไทยสองบาลบาลาสไทย น้องบาลาสไทยน้องสไทย บาลา ขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ กลางคืนหลับตาไม่เห็นกลางเว้นหลับตาละคอยามแลงหลับตาตาตายสั่นแย่อย่าจะเป็นจังสันที่สั่นให้ใจแอนอยู่คืองานสั่นให้ลำตั้งแต่ผมแดงน้ำตั้งแต่ยังกันบ่ได้สัญญาใจมาฝากโอ้อย่าลืมอย่าหลงเดินทางเดิน เดินทางเดิน เป็นห้า ที่จริงพ่อพ่อของที่เป็นบัน มันไม่เปิด ก็ยังเปิดก็ยังอ๋อไอ้นั่นแค่ปื้อ เอาตา อิสระตา